ทุกคนเจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ในป่า เรามาอยู่ในห้วย ทุกคน แล้วเราตกใจขนาดเราบ่เคยเจอเห็ดไอ้อย่างที่มันออกนักจะอี้สักเตื้อเจ้า เห็ดออกบ่ายออกง่าวเห็ดไอ้อย่างจะมาออกนักจะอี้ปะล้ำปะเหลือ เราบ่เคยปะ ทุกคน มันคือเห็ด มันคือเห็ดอันนี้เจ้า เห็ดโคน แบบมันขาวเลยอะ เดี๋ยวเราจะเอาให้พอนะเจ้า มันขาวแบบขาวไปหมดละดอกตุ้มๆทั้งนั้นเลยเจ้า เนี่ยทุกคนนี่ นี่ อันนี้คือเห็ดตัวนี้ นี่มันคือเห็ดทั้งนั้นเลย อื้อหือ ดูเจ้า ทุกคน เขายังบ่เคยหันว่ามันมีเห็ดไอ้อย่างที่มันจะออกมานักขนาดนี้ ดู ดูทุกคน ข้างบนนู่นแม่นหมดเลยเจ้าที่ขาวๆนั่นนะ มันคือเห็ดโคนหมดเลยเจ้า โอ้โห สุดยอดของเห็ด นักแท้ๆ หากมันยาวขนาดเลย นี่ เห็ดโคนล้วนๆ นี่ขาวๆ ขนาดนี้กลิ่นกำลังลำเลยเจ้า เราคิดว่าแมลงหรือว่าหมอวันเนี่ย เต้าแรงน่ะ คงจะไม่ได้ไปไหนแล้วเจ้าจะกุ้ม จะกุ้มกับ เก็บเห็ดอย่างเดียวละ โอ้ยหนักขนาดเลยอ่ะ เกินคำบรรยาย เยอะ นี่ ดู ดูนะทุกคน พอนี้โอ้โห เกิดมาเขาเกิดมาตั้งแต่เกิดมานะตั้งแต่ป้าเฮ็ดมาเนี่ยเขายังบ่เคยป้าเฮ็ดที่แบบว่ามันเป็นหมู่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ เต็มที่ก็จะประมาณได้ประมาณสองกิโลสามกิโล หนักสุดละแต่อันนี้แบบว่า มันเยอะมาก น่าจะสิบกิโลพุ่นนะนี่นะ นู่นมุมตั้นมุมปุ่นกับปอกับแม่กับคุดอยู่เจ้า <laughs> คุดอยู่คนละตีเลย ดูหันก็หันขาวๆที่ขาวๆที่หันนั่นคือเฮ็ดหมดเลยเจ้า มีทั้งในป่านู้นตรงต้นกล้วยปุ่นกระใจทั้งนั้นเลย คนพอนี่ พอเหี่ยก่อน <laughs> โอ้โห มดแรงนั่นเนาะแม่เนาะ พดตังบนปุ่นอะตังบนตีเลี่ยนๆปุ่นหม้อขนาดเลยอ่ะ นะทุกคน หากมันยาวขนาดเลยดึงมัน สองดอก สองดอกแฝดเลย หืม อืมนี่เหมาะขนาด อืม โอ้ขาวขาวอวบอวบ โอ้โห <laughs> ทุกคน วันนี้เราเก็บเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าตอนนี้เราก็จะได้เห็ดมาอยู่ประมาณสองเปอะ เต็มเปอะเลย ดอกแบบว่า งามๆดอกเป็นจีตุ้มๆดอกเป็นจีแบบเนี้ยเหมาะขนาดเลยแกงเจ้าเอาไปกินมันก็คงจะเหลือแล้วแหละเพราะเพราะฉะนั้นเราจะเอาไปขายเจ้าบอกว่าเปิ้นขายกันกิโลต่อใดเนาะ เดี๋ยวเราลองไปถามพ่อเปิ้นก่อน เจ้าสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจ้าสวัสดีเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเจ้า บ๊ายบาย